8 สินเชื่อออนไลน์ถูกกฎหมายในประเทศไทยที่น่าสนใจปี 2025 ถึงปี 2026 พร้อมคุณสมบัติเด่นเพื่อให้คุณเปรียบเทียบและตัดสินใจ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อรีวิวสินเชื่อต่างๆ และสาระดีๆทางเรื่องการเงิน ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะ กู้เท่าจำเป็นและชำระคืนไหว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจ
สวัสดีครับพบกับช่องตั้ม14 Money Channel นะครับพบกับสาระดีๆทางเรื่องการเงินนะครับและก็รีวิวสินเชื่อต่างๆนะครับวันนี้นะครับมีสินเชื่อมา 8 สินเชื่อนะครับที่น่าสนใจที่สามารถสมัครออนไลน์ได้นะครับ 2025 ถึง 2026 นะครับจะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับที่น่าสนใจในวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel ด้วยนะครับ
ยุคสมัยนี้สะดวกสบายไม่เหมือนเมื่อก่อน เวลาจะกู้สินเชื่อต้องไปถึงสาขาถึงจะสมัครได้ แต่ยุคสมัยนี้แค่มีมือถือก็สามารถสมัครออนไลน์ได้แล้ว
และวันนี้ผมมี 8 สินเชื่อที่น่าสนใจมาฝากไปรับชมกันได้เลยนะครับ
สินเชื่อตัวที่1นะครับกรุงไทยใจป้ำใครๆก็กู้ได้ที่แอปเป๋าตังนะครับอนุมัติไวได้เงินก้อนผ่อนสบาย วงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้ระยะเวลาผ่อนนานสูงสุด 5 ปีนะครับส่วนทางด้านอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 20% ต่อปีนะครับ MRR ตามจริงนะครับสินเชื่อตัวที่2นะครับ Cash to Go นะครับจากธนาคาร TTB นะครับเงินก้อนอนุมัติไวเอาไว้ใช้จ่ายเรื่องจำเป็นนะครับวงเงินสูงสุดนะครับ 5 เท่าของรายได้สูงสุด 2 ล้านบาทนะครับส่วนทางด้านอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 18-25% ต่อปีฟรีส่วนลด 2% เมื่อใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ที่ร่วมรายการสินเชื่อตัวที่3นะครับกรุงศรีไอฟินนะครับรับเงินสดพร้อมใช้กู้ง่ายไม่กี่ขั้นตอนนะครับ1โหลดนะครับ2อัพนะครับ3รับนะครับ4ฟินนะครับอัตราดอกเบี้ยของกรุงศรีไอฟินนะครับ 9.99% ต่อปีใน 3 เดือนแรกนะครับเฉพาะพนักงานที่รับเงินเดือนผ่านกรุงศรีนะครับและมีอายุงานตามเงื่อนไขนะครับสินเชื่อตัวที่4นะครับบัตรกดเงินสดกรุงศรี First Choice นะครับสมัครง่ายสแกนที่นี่เจ้าหน้าที่พร้อมดูแลคุณนะครับวงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้ถึง 500,000 บาทส่วนทางด้านอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 10.99 ถึง 25% ต่อปีนะครับสิทธิพิเศษนะครับผ่อน 0% นานสูงสุด 36 เดือนนะครับบวกกดเงินสด 24 ชั่วโมงไม่มีค่าธรรมเนียมถอนล่วงหน้า 3% นะครับสินเชื่อตัวที่5นะครับสินเชื่อ For Meet นะครับอนุมัติทันใจใน 1 ชั่วโมงนะครับสมัครง่ายอนุมัติไวรับวงเงินสูงสุดไม่เกิน 300,000 บาทส่วนทางด้านอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อ For Meet นะครับอยู่ที่ 15-25% ต่อปีนะครับสินเชื่อตัวที่6นะครับสินเชื่อเงินเทอร์โบนะครับอนุมัติไวแบบเทอร์โบเทอร์โบเลยนะครับส่วนทางด้านวงเงินของสินเชื่อตัวนี้นะครับขึ้นอยู่กับทรัพย์สินที่เราเอามาค้ำนะครับส่วนทางด้านอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.68% ต่อเดือนผ่อนได้นานสูงสุด 84 เดือนนะครับสินเชื่อตัวที่7นะครับสินเชื่อเงินติดล้อนะครับบริการสินเชื่อทะเบียนรถอนุมัติไวใช้ทะเบียนรถค้ำนะครับแยกเป็นรถเก๋งรถกระบะจักรยานยนต์นะครับส่วนทางด้านอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.79% ต่อเดือนนะครับ ระยะเวลาผ่อนสูงสุด 60 เดือนนะครับ อนุมัติภายใน 1-3 วันทำการ สินเชื่อตัวที่ 8 นะครับ สินเชื่อฟินิกนะครับ อนุมัติไวสุดใน 5 นาทีกู้ได้ทุกที่ 24 ชั่วโมงกับแอปฟินิกนะครับ วงเงินสูงสุดนะครับ 100,000 บาท ดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ 2.75% ต่อเดือน ไม่เกิน 33% ต่อปีคุณสมบัติของผู้สมัครก็อายุ 20 ปีถึง 60 ปี ต้องมีรายได้ขั้นต่ำ 8,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ เหมาะกับวิธีผ่อนสั้นๆ สูงสุด 12 เดือนนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ 8 สินเชื่อที่ น่าสนใจในปี 2025 ถึง 2026 นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนผ่านการอนุมัติกันทุกคนนะครับ ใช้สตางค์อย่างมีสตินะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวดีที่สุดนะครับ ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะนะครับ เพราะว่าจะเป็นหนี้เพิ่มได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ